ถามต่อกับวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก Ep หนึ่ง รับทั้งสายวิทย์ สายศิลป์ และผู้มีวุฒิเทียบเท่าม หก เช่น จี อี ดี คณะเราไม่ต้องยื่นพอร์ตค่ะ การเรียนการสอนที่ครบครัน ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เช่น ห้องแลบทำยาสมุนไพรที่ได้ใช้จริงค่ะ ศาสตร์การรักษาของฝั่งตะวันออกทั้งหมด มีทั้งหมด สาม สาขา สาขาการแพทย์แผนตะวันออก สาขาการแพทย์แผนไทย สาขาการแพทย์แผนจีนค่ะ สาขาการแพทย์แผนตะวันออกได้รับวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทยได้รับวุฒิแพทย์ไทยบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนจีนได้รับวุฒิแพทย์จีนบัณฑิต และยังได้รับปริญญา สอง ใบด้วยค่ะ หนึ่ง ใบจากมหาวิทยาลัยรังสิต ใบที่ สอง จากมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนนานจิงค่ะ เป็นหมอตามวุฒิที่ได้รับหมอแผนไทย หมอแผนจีน นักวิจัย ผลิต และจำหน่ายสมุนไพรไทยจีน เจ้าของธุรกิจสถาบันสร้างเสริมสุขภาพค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท แอท อาร์ เอส ยู ดอท รังสิต ค่ะ